นะครับ เขากำลังเอาออกครับ ดูการเอาออก
ดูถ่ายอยู่
กำลังล้างเอาออกครับ
เอาไม้ขีนออกขีนทั้งนี้ออก
ดูครับการเอาออกการเอาออก
ตะกี้มันกูไปหาน้ำน้ำหู
การเอางูออก
มีแต่ตัวไข่ไข่
ว้า
ห่วย ปาดหัวหลอกหนังใส่เกลือ ใส่หมดแดง
งูสิงอะกินง่ายกว่า
มึงขี่ปานมึงเคยกินน้ำบ่แห้ง
เออไว้สู้พายกินเย็นหนู
อยู่ใส่
ตอนเขาจูดประทัดกันน่ะ งานออกพรรษา
เอาไม้ขีนออกขึ้นมาแล้วเด็ดเด็ดเด็ด
ย่านตัวนั้น
มันว่างนะตัวนั้นเอาหางมันออกมาว่านี่ให้มันยันบักเส้น
โอ้ย เอาวะเคลียร์หางมันออก
นี่แล้วมึงนะมันสิหลุดออกเองมันดอก
ตัวนั้น
ไปปาดออกค่ะนี่
ตัวนั้น ตัวนั้นแม่สูคือเป็นตาย้าน
เอาว่าฟันหัวมันออกเส้น คอยให้อ้ายเคลียร์ออก
ไอ้มันมีอันนี้เด้อ
เอามีดมาให้มัน
ตัวห่า ตัวนั้นแม่เบิ่งเส้นเบิ่ง เบิ่งทุกคน ดู ไปกดเศร้าในเส้นมันสิเต็มเมม